เอ่อ วุฒิกาฬสินธุ์ครับ นี่ก็อยู่กับ ยูดานะครับลูกสาว นะครับ นี่แหละ
พาลูกเที่ยวชมแลนด์มาร์กเนาะค่ะ ไปเลย
ไฟสวยงามอยู่นะครับ
อ่าฝนก็สิตกเนาะค่ะนี่ฝนกำลังปล่อยๆค่ะ นี่เนาะค่ะเนาะไปแล้วนี่เนาะค่ะบรรยากาศยามมื้อแลงเนาะค่ะเนาะ สวยงามอีหลีค่ะ <laughs> เห็นเนาะค่ะ โอ้ย <laughs> สวัสดีค่ะ
จอนนี่มือปราบ
อืม
จับคน
อันนี้คือยามแลงเนาะค่ะเนาะเงียบ
บรรยากาศ
เงียบสงบค่ะ บรรยากาศ
ตอนแรกก็
ดีมากๆเลยค่ะ
สวยงามมากนะครับไฟ
<laughs>
บรรยากาศ
จานวุฒิการันตีเนาะค่ะเนาะสวยงามดี
บรรยากาศ
บรรยากาศดีดีค่ะ
สุดยอดที่สุดนะครับ
อ่า อยากให้ทุกคนมาเที่ยวหลายๆเนาะค่ะเนาะ
ได้ถึงอารมณ์
เป็นกำลังใจให้
ได้
ให้อายเพื่อนนำอะค่ะ
อารมณ์แบบ คลาสสิก โน่น
อืมนี่เนาะค่ะ ตอนที่บ่มีคนเนาะค่ะเนาะ บรรยากาศเนาะค่ะ นี่ค่ะก็สิมีหม่องนั่งเนาะค่ะเนาะ
สวยงามมาก
นั่ง อืมนี่เนาะค่ะ นี่เนาะค่ะ งามอีหลีค่ะ มาเที่ยวกันได้หลายเด้อค่ะ นี่ค่ะ
เรามองไปบนฟ้าแล้วก็เห็นดวงดาวครับ
ค่ะ เห็นดวงดาว <laughs> เห็นเนาะค่ะ
คล้ายดวงดาว
นี่นะคะบรรยากาศนะคะ
บรรยากาศแล้วก็ตรง นั่ง
มุม
เล่นนั่งกินข้าวนะครับ
อันนี้หมองนั่งกินข้าวเนาะค่ะเนาะ นั่งเล่นก็ได้ค่ะ
ข้างหลังจะเป็นห้องพักนะครับยังไม่เสร็จนะครับ
อ่า ข้างหลังพุ่นเนาะค่ะ จะเป็นห้องพักค่ะ
อืม
ที่บนบ้านเสร็จเนาะค่ะ
อืม เนาะ ไปได้นะ
อืมเนาะค่ะ งามเนาะค่ะ
หนูขึ้นไม่ไหวทำไมเขาทำสูงจังลุงก็นี่
อืมนี่ยามมื้อแลงเนาะค่ะ
เคยนั่งเนี่ย
พ่อกับลูกเนาะค่ะ นี่เนาะค่ะ มีหม้องนั่งเล่นสบายๆเนาะค่ะ นี่ค่ะ
เสียงอะไรโลโลกขึ้นไปแล้วก็
นี่เนาะค่ะ อยู่ข้างถนนเนาะค่ะเนาะ ผู้ใดผ่านไปผ่านมาก็แวะได้เด้อค่ะเด้อ นี่น้องยูดาค่ะ น้องยูดาเล่นกับพ่อ พ่อกะ บ่ค่อยได้เมื่อบ้านเนาะค่ะเนาะ เพราะว่าเพิ่นก็ติดงานหลายช่วงนี้ยุ่งเนาะค่ะ กะสิมีเวลาอยู่นำกันบ่กี่มื้อค่ะ เดี๋ยวยูดาก็ต้องกลับบ้านแล้วเนาะค่ะ
ไปครับ
อืม
ก็ฝากเป็นกำลังใจให้ ช่อง ยูดาด้วยนะครับ พูดให้ ติดตาม ยี่สิบสี่ชั่วโมงนะครับตาม เป็นกำลังใจให้กัน นะครับ ตลอดนะครับ <laughs> ก็ ฝาก บทเพลงด้วยนะครับ <laughs> เพลงใหม่ของวุฒิกาฬสินธุ์ครับ ใต้พร้อมหัวใจนะครับเพลง
กับเพลงวาสนา
แรกก็เพลงวาสนานะครับ ก็ ปล่อยได้สองอาทิตย์แล้วนะครับ ตอนนี้ก็มีเพลงใหม่ของทางค่ายด้วยนะครับก็ก็
กลัว
ก็เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับก็ จะมีผลงานฟังเรื่อยๆนะครับก็ รองาน
กลัว
จะได้ ตอนนี้ก็ยังไม่ได้ไปไหนเลยครับ
กลัว
ก็ อยู่ช่วย ดู ร้องเพลงดู ช่วยพี่เพื่อนนะ ก็ แล้วแต่วันนะครับ <laughs> ช่วยกันนะครับ
ว้าย น่ากลัว
ก็ฝากให้มาเที่ยว ทุ่งนาฟาร์มสเตย์นะครับเยอะๆนะครับ มา ทั่วประเทศนะครับ ใครว่างก็มานะครับ ก็ แวะมาชมบรรยากาศ เป็นอ่าอันดับหนึ่งนะครับ ของ ประเทศนะครับ ก็ฝากไปด้วยนะครับ <laughs> ก็ สุดท้ายนะครับ ก็ให้ พี่น้องแฟนคลับทุกคนนะครับมีความสุขนะครับ
อืม
โชคดีปลอดภัยทุกคนนะครับ
ฝากช่องน้องยูดาด้วยค่ะ
กำลังใจให้ด้วยนะครับ
อ่า
สวัสดีค่ะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ช่องยูดาลูกสาวพ่อวุธกาฬสินธุ์แล้วก็อย่าลืม กด subscribe กดติดตามช่องน้องยูดาด้วยนะคะ บ๊ายบา
บ๊ายบาย
ย
สวัสดีค่ะ
ค่ะ บ๊ายบาย
ครับ